อุณหภูมิปกติ
ก็ใช้หัวปลั๊กธรรมดาทั่วไปได้เลยนะคะ ถ้ามีหัวปลั๊กแต่ว่าในเครื่องจะแถมสายมาให้แล้วเรียบร้อย แต่จะไม่มีหัวปลั๊กนะคะ แล้วก็หาซื้อหัวปลั๊กมาเพิ่มเติม ตอนนี้เปิดสวิตช์ วิธีเปิดก็เปิดสวิตช์ด้านข้าง on นะคะ ทดสอบด้วยการใช้มือก็ได้
อุณหภูมิปกติ
เดี๋ยวสักครู่อีกสักรอบนึงจะมีคำพูดด้วย
อุณหภูมิปกติ
เนี่ยค่ะตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกมีเสียงพูดนะคะ ตัวนี้แถม ที่ใส่เจลให้ด้วยเรียบร้อย ใช้วิธีการ ใส่แบตเตอรี่ AA ทั้งหมด 4 ก้อนนะคะตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าตัวนี้เราไม่ใช้ก็ได้เราก็ถอดออก ก็จะใช้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะคะ เฉพาะ
วัดใหม่อีกครั้ง
เครื่องวัดอุณหภูมิ เมื่อกี้นี้
วัดใหม่อีกครั้ง อุณหภูมิปกติ
โอเคนะคะ ใครสนใจตัวนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ อยู่ที่ Big Lot Home Product ค่ะ มีทั้ง2สาขานะคะ ที่สาขาบ้านห้วยและก็สาขาใหญ่ สาขาใหญ่นี้อยู่ระหว่าง Big C และแมคโครนะคะ